ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่ 200 ถึง 203 บทที่ 200 ตอนหลงจินรับมือ ในเมื่อรับปากว่าจะช่วยเหลียนอีก็ต้องทำให้ได้ตามที่พูด วันต่อมาเจิ้งจิงฮั่นเรียกถังเจามาพบ ให้เขาไปสืบเรื่องที่เกิดขึ้นณหอชมคลื่น เจิ้งจิงฮั่นไม่เชื่อว่าราวกั้นของหอชมคลื่นจะพังได้พอดิบพอดี เหลียนอีจะตกจากชั้นสองลงมาในอ้อมกอดของกู่เหวินสวนได้อย่างประจวบเหมาะ ความบังเอิญบนโลกนี้เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น ถังเจาเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ก็กลับมายังจวนโหอีกครั้ง สีหน้าไม่สู้ดี คุณหนูเกิดเรื่องใหญ่แล้ว สองตาของเจิ้งชิงฮั่นเคร่งขรึม น้ำเสียงเยียบเย็น หรือว่าในเมืองหลวงเหลือเรื่องเหลียนอีไปทั่วแล้ว ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก เจิ้งชิงฮั่นก็สามารถคาดเดาเรื่องได้ ถังเจาประหลาดใจนัก ลือกันว่าเหลียนอีมีสัมพันธ์กับกู่เหวินสวน คนหนึ่งอยู่บนหอชมคลื่น อีกคนอยู่ใต้หอรอพบปะ จึงรับตัวได้พอดีตอนราวกั้นพัง ลมปากคนมีอานุภาพสูงยิ่งทำให้คนพินาศยับเยินได้ เพียงคืนเดียว ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวง เกรงว่าชื่อเสียงของเหลียนอีคงถูกทำลายป่นปี้ไปหมดแล้ว ชื่อเสียงสองคำนี้เหมือนน้ำที่สาดออกไป อยากจะเรียกคืนมาได้ เจิ้งชิงฮั่นสูดหายใจลึกย่นคิ้วเข้าหากัน ด้านนอกประตูมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น จินซิ่ววิ่งหอบแหกเข้ามา คุณหนูใหญ่ คุณหนูเหลียน ส่งความมาบอกว่า จวนท่านอ๋องหกมาสู่ขอ กับจวนเพ่ยกัวกง ให้ท่านรีบไปที่จวนด้วย ความเคลื่อนไหวของจวนอ๋องหกรวดเร็ว ดุจฟ้าแลบ จมูกของเจิ้งชิงฮั่นมีเหงื่อผุดขึ้น กุมขมับ เอ่ยกับถังเจ้า ทำตามข้อตกลงเดิม ฉากหน้าข้าอ๋องรับเอง ท่านไปสืบเรื่องให้กระจ่างอย่างลับๆ ถังเจ้ารับคำ หันกายจากไป เจิ้งชิงฮั่นสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอก สาวเท้าเดินไปตามระเบียง เดินไปได้ครึ่งทาง ก็ประจวบเหมาะพบกับคนผู้หนึ่งในชุดสีม่วง ที่เลี้ยวมาจากอีกฝั่งพอดี ในระยะเวลาสั้นๆ กลายเป็นว่าทั้งสองคนได้ร่วมเดินทางไปในทางเดียวกัน ผู้หญิงจะไปจวนเพ่ยกัวกงหรือ ไม่ใช่หลงจินแล้วจะเป็นใครได้อีก จวนอ๋องหกมาสู่ขอกับจวนเพ่ยกัวกง ข้าจะไปดูสถานการณ์เสียหน่อย หลงจินเหลือบมองนางแวบหนึ่ง สู่ขอเป็นเรื่องมงคลใหญ่ วันนี้ข้าว่าง ไปร่วมสนุกกับเจ้าด้วยก็แล้วกัน เจิงจิงฮั่นน้ำเสียงมึนตึง จวนเพ่ยกัวกงเกิดเรื่องใหญ่ หรือว่าเสี่ยวโหเยี่ยไม่ได้ยินข่าวลือ ที่ซุบซิบไปทั่วเมืองหลวงกัน ไม่มีเรื่องสนุกอะไร ให้มาร่วมด้วยเสี่ยวโหเยี่ยควรทำอะไรก็ไปทำเถอะ ก็เพราะได้ยินมาจึงรู้ว่าจวนเพ่ยกัวกงคึกคักยิ่งหลงจินกล่าวอย่างแฝงเล่ห์ในบัดนี้จำเลยต้องการแต่งเจ้าทุกข์เรื่องนาขันเช่นนี้ไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องไปดูเสียหน่อยหลงจินยืนกรานจะไปด้วยเจิงชิงฮั่นก็ไม่สะดวกจะขัดขวางกินข้าวบ้านเขาก็ต้องเชื่อฟังเขาจะดีจะร้ายก็ยังเป็นหูหยินในนามของจวนโหก็ควรไว้หน้าสามีของตนบ้างเจิงชิงฮั่นจึงต้องพาสามีที่จุนจ้านไม่เข้าเรื่องไปจวนเพ่ยกัวกงด้วยเพิ่งก้าวเข้าสู่จวนเพ่ยกัวกงเหลียนเฉิงก็พุ่งเข้ามาหาเรื่องจัดการไม่ง่ายเลยเมื่อวานเพิ่งเกิดเรื่องวันนี้ก็มาสู่ขอที่จวนอ๋องหกหน้าหนานักทั้งที่ท่านพ่อก็เพิ่งปฏิเสธงานแต่งไปพูดยังไม่ทันจบก็เหลือบเห็นคนผู้หนึ่งที่อยู่ด้านหลังเจิงชิงฮั่นโฉบเข้ามาหาล้วงซองสีแดงสดออกมาอย่างสบายอารมณ์ เดิมควรมาคารวะผู้อาวุโส ญาติผู้พี่และญาติผู้น้องทั้งหลายก่อนหน้านี้แต่ช่วงนี้จวนโหวุ่นวายอลหม่านเพิ่งมีเวลาว่าง ตามชิงฮั่นมามีเพียงซองแดงเล็กๆไม่อาจแสดงน้ำใสใจจริงได้หมดเหลียนเฉิงตะลึงไปไม่กล้าเชื่อว่าบุรุษที่นอบน้อมมีมารยาทเบื้องหน้าคือเสี่ยวโหเยี่ยแห่งหนานฮว่าหลงจินที่มีชื่อเสียงจากการเข็นฆ่าสังหารหลงจินเห็นเหลียนเฉิงไม่ตอบคำก็ล้วงซองแดงออกมาจากแขนเสื้ออีกพี่เหลียนเฉิงรังเกียจว่าซองแดงน้อยไปข้าเพิ่มให้ท่านอีกซองก็แล้วกันเหลียนเฉิงนิ่งอึ้งมองซองแดงที่โบกไปมาเบื้องหน้าสองซองตอบกลับอย่างยากเย็น ขอบคุณไม่ต้องขอบคุณหรอกคนกันเองทั้งนั้นกล่าวจบก็เข้ามาคล้องแขนเหลียนเฉิงอย่างสนิทสนมช่วงนี้สำนักราชบัณฑิตมีงานยุ่งพี่เหลียนเฉิงปรับตัวกับงานได้ดีหรือไม่อากาศหนาวพื้นเย็นจัดจะเจ็บป่วยได้ง่ายจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีพูดไปก็เดินไปทางโถงใหญ่บรรยากาศในห้องโถงเคร่งเครียดหนักเหลียนจิ้นรีตากล่าวกับอ๋องหกกูซีงานแต่งนี้ข้าไม่อาจรับปากได้กูซีหลุบตาน้ำเสียงราบเรียบข้างนอกพากันลือไปในทางไม่ดีไม่งามถ้าคุณหนูเหลียนไม่แต่งเข้าจวนอ๋องวันหน้าก็คงแต่งกับสกุลดีๆไม่ได้แล้วในเมื่อรู้ว่าคนจะพากันลือไปในทางไม่ดีไม่งามตอนแรกก็ควรประพฤติตนให้เหมาะสมและระมัดระวังเรื่องนี้มีเงื่อนงำยิ่งนักเพียงแต่ติดขัดที่ไม่มีหลักฐานเหลียนจินได้แต่พูดรับมือไปเรื่อยๆอ๋องหกแตกต่างจากเชื้อพระวงศ์ทั่วไปยิ่งนักโดยเฉพาะเรื่องไร้ยางอายเขาโพล่งขึ้น ตอนช่วยคนไม่อาจคำนึงให้มากความ อย่างไรเสีย คนที่ไม่ควรกอด ก็กอดไปแล้ว ไม่ควรแตะ ก็แตะไปแล้ว ผิดแล้วก็ต้องรับผิดชอบ ตอนนี้เหวินสวนมีใจคิดอยากแต่งคุณหนูสาม ท่านกัวกงอย่าต้องยืนกรานปฏิเสธด้วย ชื่อเสียงที่ถูกทำลายของเหลียนอี กลายเป็นสายป่านสำคัญที่สุดในมือของอ๋องหก เหลียนจินขับแขนเต็มอก ลำคอตีบตันขึ้นมา เหลียนจั่นกับเจียวจิ้งซิน ยืนอยู่ด้านข้าง สีหน้าเต็มไปด้วยความรังเกียจ ในตัวอ๋องหกผู้นี้ ในเวลานี้เอง หลงจินก็คล้องแขนเหลียนเฉิงเข้ามาในห้อง เหลียนเฉิงที่กำลังมึนงง ในมือกำซองแดง ที่แสนสะดุดตาเอาไว้ เหลียนจั่นกำลังขมวดคิ้ว กลับเห็นหลงจินหันมาคารวะเขา เต็มพิธี ไม่สนใจบรรยากาศอึมครึม ในโถงใหญ่ ล้วงเอาซองแดงออกจากแขนเสื้อ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็เดินมาหาเขา กับเฉียวจิ้งซิน เหลียนจั่นได้สติคืนมา เห็นซองแดงในมือของเหลียนเฉิง คงมาจากหลงจิน หลงจินแจกซองแดงให้เหลียนจั่นกับเฉียวจิ้งซิน แจกไปก็พูดไปด้วย พี่เหลียนจั่น พี่สะใภ้ใหญ่ พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน วันหน้าต้องรบกวนพวกท่าน ช่วยดูแลชี้แนะด้วย นี่ไม่เรียกว่าจงใจก่อกวนหรือ คนอื่นกำลังถกเถียงเรื่องสำคัญ เขาก็เข้ามา ยิ้มแย้มแจกซองไปทั่ว ยังมีคนที่กล้าทำตัวเหมือนเขาอีกหรือไม่ เจิงชิงฮั่นตามหลงจินเข้ามา โกรธจนแทบจะเป็นลม ก้าวเข้าไปเอ่ยด้วยใบหน้าแดงก่ำ ท่านโห ท่านลุงกับท่านอ๋องหกกำลังหารือเรื่องงานแต่งของเหลียนอีอยู่ ซองแดงของท่าน เก็บไว้มอบให้วันหลังก็ได้ ไม่ได้ พวกเราเพิ่งแต่งงาน จำต้องแจกซองแดง หลงจินไม่ใส่ใจ ในเมื่อท่านอ๋องหกก็อยู่ด้วย เราก็ต้องทำให้เท่าเทียม ไม่อาจละเลยเขาได้ กล่าวจบก็ยัดซองแดงใส่มือของอ๋องหก เหลือบมองอ๋องหกแวบหนึ่ง มีวาสนาแม้จากการพันลี้ ก็ยังได้ผ่านพบ บุตรสาวสายตรงของจวนท่านอ๋องหก เคยเสนอตัว ปีนขึ้นเตียงจวนโห เดิมข้าก็ไม่ควรปฏิเสธ แต่นางกับข้าไม่ลงรอยกันจริงๆ ก็เลยต้องปล่อยผ่านไป เดิมนึกว่าข้ากับท่านอ๋องหกจะไม่มีโอกาสได้เกี่ยวดองกันอีก ใครจะรู้ว่าจะมาพบกันอีกที่จวนไพ่กัวกง ได้ยินมาว่าคุณชายรองของจวนท่าน สามารถรับแม่นางที่ตกลงมาจากที่สูงได้อย่างแม่นยำ ช่างเป็นอัจฉริยะ เสียจริงๆ มีเพียงบุตรชายหญิงที่ท่านอ๋องหกให้กำเนิด จึงจะโดดเด่นมีความสามารถเช่นนี้ได้ อ๋องหกเป็นคนหน้าหนามาแต่ไหนแต่ไร แต่ยามนี้ถูกหลงจินเปิดโปง ได้แต่ลุกลี้ลุกลน มองไปทางอื่น หลงจินปาดเสื้อคลุมหรูหราของเขาอันที่จริงข้าก็แอบเสียใจภายหลังอยู่บ้างว่าไม่ควรปฏิเสธคุณหนูกูเลยเรือนฝั่งตะวันตกของข้ายังมีห้องว่างเหลืออยู่อีกหนึ่งห้องแต่โบราณมากาน้ำชาไม่ได้อยู่คู่กับถ้วยชาใบเดียวถ้าคุณหนูกูยินดีก็สามารถแวะมาพักอาศัยได้ให้กูอิงอิงแวะไปพักอาศัยเรือนฝั่งตะวันตกโดยไร้ศักดิ์ฐานะหรือว่าเห็นว่าบุตรสาวสายตรงของจวนท่านอ๋องหกเป็นนางบำเรออย่างลับๆกัน จบตอนที่200และจบเล่มที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในเล่มที่4ค่ะ บทที่201ตอนกอบกู้ชื่อเสียงตอนที่1อ๋องหกได้ยินแล้วก็โมโหลุกขึ้นกวาดถ้วยชาข้างกายลงพื้นจนแตกกระจายท่านโหอย่ารังแกคนเกินเหตุตัวข้าอุตส่าห์ไว้หน้าท่านแต่ท่านยังจะหาเรื่องให้ได้ใช่หรือไม่ หลงจิน จ้องมองเขาเขม็งแววตามุ่งร้ายหมายสังหารคนได้ทุกขณะน้ำเสียงเย็นชาเจ้าก็ลองไม่ไว้หน้าข้าดูสิอ๋องหกเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นไม่กล้าสบตาหลงจินกล่าวกับเหลียนจินเพยกัวกงในจวนยังมีเรื่องต้องจัดการวันหน้าค่อยแวะมาเยี่ยมเยียนใหม่กล่าวจบก็หันกายจากไปเหลียนจินมองเงาร่างที่หายลับไปของท่านอ๋องหกจากนั้นค่อยพิจารณามองหลงจินเงียบไปเนิ่นนานวันนี้เสี่ยวโหเยี่ยมาเพราะต้องการมอบซองแดงจริงหรือ หลงจินยกยิ้มมุมปากผู้หญิงกังวลเรื่องของเหลียนอีข้ากลัวว่านางจะเสียเปรียบจึงตามมาดูด้วยพูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมสายตาของคนทั้งหลายหันมาหยุดอยู่ที่ร่างของเจิงชิงฮั่นเจิงชิงฮั่นคงความสุขุมไว้ไม่เอ่ยคำใดในใจกลับร้องด่าว่าทั้งที่มาชมดูเรื่องสนุกกลับเอ่ยว่าทำเพื่อนางมีอะไรก็ยกนางเป็นข้ออ้างช่างสะดวกสบายเสียจริง หลงจินเสียมารยาทเช่นนี้เหลียนจินกลับไม่ต่อว่าเขาถามอย่างมีไมตรี ชิงฮั่นกับเหลียนอีเป็นความกัดกลุ่มในใจของข้าเหลียนอีเกิดเรื่องขึ้นเช่นนี้ข้าคิดอยากจัดการให้ราบรื่นบัดนี้เห็นท่าทางของท่านอ๋องหก คงไม่อาจประนีประนอมได้ยังดีที่วันนี้ได้พบท่านนับว่าได้คลายความกลัดกลุ้มในใจไปเปราะหนึ่งเจิงชิงฮั่นปลายตามองหลงจินลอบคิดอย่างไม่สบอารมณ์ใช่สิเขาเสแสร้งประหนึ่งสามีแสนดีที่คิดวางแผนเพื่อภรรยาขณะที่คิดอยู่นั้นหลงจินก็เงยหน้าขึ้นมองนางยิ้มยิ้มสายตาคนทั้งสองประสานกันเจิงชิงฮั่นรีบเบนสายตาไปทางอื่นหลงจินน้ำเสียงนอบน้อมเพ่ยกัวกงวางใจได้หูหยินกินดีอยู่ดีในจวนโห ยังมีเรี่ยวแรงต่อยตีกับผู้อื่นสุขสำราญยิ่งนักเหลียนจินกล่าวกับเจิ้งชิงฮันเดิมทียังกลัวว่าเจ้าแต่งเข้าจวนโหแล้วจะถูกกำจัดอิสระแต่กลับสามารถทำตามอำเภอใจได้ช่างดียิ่งนักเจิ้งชิงฮั่นยังไม่ทันเอ่ยหลงจินก็สอดขึ้นชิงฮั่นไม่เก็บเรื่องอะไรมาใส่ใจคนเช่นนี้จำกัดอิสระไม่ได้หรอกเจิ้งชิงฮั่นกำหมัดแน่นถลึงตามองเขาหลงจินถลึงตาใส่นางกลับเหลียนจินมองดูอยู่ในสายตารู้สึกยินดีขึ้นหากเมื่อคิดถึงเหลียนอีสีหน้าก็หมองลงอีกครั้ง เรื่องพันนี้แต่ไหนแต่ไรมาก็โทษสตรีไม่โทษบุรุษเหลียนจิ้นรู้สึกหวั่นใจ ตลอดมาไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรดีเห็นสีหน้าท่าทางของท่านอ๋องหกก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่อาจจบโดยดีได้แน่ชื่อเสียงของเหลียนอีถูกทำลายจนป่นปี้วันหน้าจะออกไปสู้หน้าผู้อื่นได้อย่างไร หรือว่าจะต้องก้มหน้าอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆในที่มืดไปตลอดชีวิตกัน เจิงชิงฮั่นมองสีหน้าของเหลียนจินใครครวญอยู่เนิ่นนานกล่าวปลอบใจท่านลุงไม่จำเป็นต้องกังวลไปกับเรื่องของญาติผู้น้องข้าจะคิดหาทางหยุดข่าวลือให้ได้เหลียนจินหยุดมองเจิ้งชิงฮั่นในหัวมีความคิดมากมายแล่นผ่านตอนที่เจิ้งชิงฮั่นช่วยชีวิตเหลียนจั่นด้วยการผ่าตัด นางไม่แม้แต่ จะขมวดคิ้วสักครั้งตอนนั้นเหลียนจินก็ได้แต่รู้สึกประหลาดใจสตรีที่เก็บตัวอยู่ในห้องหอประตูใหญ่ไม่ออกประตูรองไม่ก้าวข้ามพริบตาพลันมีความสามารถขึ้นมาระยะเวลาสั้นๆกลับเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทำให้คนประหลาดใจเกินคาดภายหลังลองลอบสังเกตพฤติกรรมของเจิ้งชิงฮันเห็นได้ว่าแต่ละอย่างน่าตะลึงงันประหนึ่งฟ้าผ่ากลางวันแสกๆแต่เพราะหวังเพียงให้นางได้ดีเขาจึงแค่รู้สึกว่าเป็นโชคดีที่นางได้หมดทุกข์หมดโศกจึงได้เก็บความประหลาดใจเอาไว้ไม่ว่าใคร ก็นึกไม่ถึงว่าบัดนี้หลานสาวที่เคยปัญญาอ่อนไร้ประโยชน์จะกลายเป็นที่พึ่งให้จวนเพ่ยกัวกงไม่ว่าจะเป็นเหลียนจันเหลียนเฉิงหรือเหลียนอีเมื่อเจอปัญหาก็คิดถึงนางเป็นคนแรกต้องเรียกตัวนางมาช่วยเหลือคนของสกุลเหลียนเข้มแข็งกล้าแกร่งเสมอมาไม่มีทางให้ผู้อื่นเห็นความอ่อนแอโดยง่ายแต่กลับยอมแสดงความอ่อนแอออกมาต่อหน้าเจิ้งจิงฮั่นนั่นเป็นเพราะว่าสำหรับจวนเพ่ยกัวกงเจิ้งจิงฮั่นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสกุลเหลียนไปแล้วมีเรื่องลำบากแบกรับร่วมกันมีอุปสรรคก็ก้าวข้ามด้วยกันเพราะเหตุนี้ถึงแม้เจิ้งจิงฮั่นจะผิดแปลกไปจากเดิมสกุลเหลียนก็ไม่ได้สงสัยอันใด มีเพียงความเชื่อใจในตัวของนางเท่านั้นโถงใหญ่เงียบสงัด หากมีเข็มตกพื้นสักเล่มก็คงได้ยิน เจิงชิงฮั่นเข้าใจผิดในความเงียบนี้ นางนึกว่าเหลียนจิ้นไม่เชื่อใจนาง ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยอย่างทุกข์ใจ ท่านลุง ข้าจะคิดหาหนทางให้ได้ เหลียนจิ้นได้สติกลับคืน กระทั่งข้ากับเหล่าญาติผู้พี่ก็ยังอับจนปัญญา เจ้าจะทำอะไรได้ ชื่อเสียงของเหลียนอีถูกทำลายแล้ว น้ำที่สาดออกไป อยากจะเก็บกลับคืน น้ำที่สาดออกไป จะเก็บกลับคืนมาได้อย่างไร จึงจิงฮั่นครุ่นคิดไปตลอดทางกลับจวนโห จะปฏิเสธงานแต่งกับจวนอ๋องหกอย่างราบรื่น ทั้งยังต้องกอบกู้ชื่อเสียงของเหลียนอีคืนมา ควรใช้วิธีใดดี ข่าวลือแพร่ไปทั่ว เรื่องไม่ดีเหม็นคลุ้งไปไกล10 ลี้ คิดจะชะล้างชื่อเสียงให้ใสสะอาด เกรงว่าคงได้แต่หมดหนทางโดยสิ้นเชิง เจิ้งชิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะปวดหัว หรงจินนางคางนางกวาดสายตามองมา ดวงตาฉายแววซับซ้อน ยากคาดเดา พอเจิ้งจิงฮั่นกลับถึงจวนโห ก็เรียกจินซิวไปเมียงมองหน้าประตูจวนหลายครั้ง แต่กลับไร้วี่แววของถังเจ้า พรบค่ำผ่านพ้นท้องฟ้ามืดมน ถังเจ้าค่อยเร่งม้ากลับจวนโห ยังไม่ทันได้ดื่มน้ำสักคำก็เข้ามารายงาน ข้าได้ไปหอชมคลื่นมาแล้ว เท่าแก่กลัวเกิดเรื่อง ตอนแรกไม่ยอมพูด ความจริง พอหลี่เฉินใช้ดาบข่มขู่ เขาก็หลุดปากออกมา เจิงชิงฮั่นรู้สึกว่าเรื่องมีเงื่อนงำมานานแล้ว นางจึงรอฟังท่อนต่อไป เป็นดังคาด ทางเจ้ากล่าวว่า คนมาชมคลื่นจำนวนมาก ต้องจองห้องไว้ล่วงหน้าก่อน เดิมเท่าแก่จัดให้กูอิงอิงอยู่ที่ชั้น4 กูอิงอิงกล่าวว่าห้องนั้นมีน้ำรั่ว จึงย้ายมาอยู่ห้องด้านข้างเหลียนอีแทน เหตุผลในการขอย้ายห้องจากชั้น4ลงมาดู สมเหตุสมผล หาข้อพิรุธไม่ได้ ราวกั้นบนชั้น2เพิ่งซ่อมแซมมา แข็งแรงยิ่งนัก คน10 กว่าคนเบียดกัน ก็ไม่อาจพังได้ นอกเสียจากว่าจะมีคนใช้แผนการเล่นลูกไม้ แต่ส่วนต้องเป็นฝีมือของคนในจวนอ๋องหกแน่ น่าเสียดายที่ไร้ซึ่งหลักฐาน ต่อให้หาหลักฐานมาได้ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำสำเร็จในเวลาไม่กี่วัน เกรงแต่ว่ากว่าจะสืบออกมาได้ เหลียนอีก็ถูกคนลากไปอารามชีเสียก่อน เรื่องนี้ต้องจัดการโดยเร็ว หากยืดเยื้อออกไป เหลียนอีมีหวังได้จมน้ำลายผู้อื่นเป็นแน่ อย่าหวังจะปีนขึ้นมาได้อีก เจิงฉิงฮั่นขมวดคิ้ว กูเหวินสวนเล่า เหตุใดเขาถึงอยู่ใต้หอชมคลื่นพอดี เขาบอกว่ามารอรับกูอิงอิงกลับจวนใต้หอชมคลื่น สีหน้าถังเจาไม่สู้ดีนัก แต่ละห่วงปะติดปะต่อกัน ทั้งดูผิดปกติอยู่ แต่พอแก้ตัวกลับดูสมเหตุสมผล จวนอ๋องหก กลิ้งกลอกลื่นไหล เหมือนปลาไหล จับให้อยู่หมัดไม่ได้เลยจริงๆเจิ้งชิงฮั่นน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวจับยากก็ต้องจับให้ได้คืนนี้ไม่ต้องนอนไปสืบต่อให้ข้าอีกการที่จวนอ๋องหกคอยจับตาดูจวนเพ่ยกัวกงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้ข้าไม่เชื่อว่าไม่มีช่องโหว่เลยแม้แต่น้อยถังเจากำลังจะพยักหน้าประตูห้องหนังสือก็เปิดออกเห็นหลงจินเดินเข้ามาหลายปีก่อนท่านอ๋องสามต้องโทษประหารตัดหัวทิ้งท่านอ๋องห้ากับท่านอ๋อง13ถูกเนรเทศไปชายแดนไม่รู้เป็นตายร้ายดีหลายวันก่อนท่านอ๋องเก้าถูกปลดเป็นสามัญชนท่านอ๋องหกกลับยืนหยัดมั่นคงไม่สั่นคลอนย่อมต้องมีอุบายอยู่บ้างลูกน้องของเจ้าจะสืบอะไรออกมาได้สีหน้าของหลงจินมีแววสนใจต่อให้เจ้าสืบหลักฐานมาได้ท่านอ๋องหกก็หาแพะมารับผิดแทนได้อย่างง่ายดายกล่าวว่า ไม่ได้ตั้งใจทำเท่านั้นถึงเวลานั้นเรื่องจะยิ่งวุ่นวายไปใหญ่จะช่วยคืนชื่อเสียงอะไรให้เหลียนอีได้ จบบทที่201ตอนต่อไป บทที่202ตอนกอบกู้ชื่อเสียงตอนที่2เจิงชิงฮั่นโพลงอย่างไม่พอใจความหมายของท่านก็คือข้าไม่ต้องไปสืบหาอะไรอยู่ในจวนรอดูเหลียนอีไปอารามชีชั่วชีวิตใช่หรือไม่หลงจินน้ำเสียงคล้ายมีเล่ห์ในเจ้าต้องรู้จักรับมือตามสถานการณ์ต้นไม้ต้องปักหลัก คนต้องรู้จักปรับตัวครุ่นคิดหาวิธีง่ายๆที่จะทำให้ท่านอ๋องหกหยุดเคลื่อนไหวค่อยๆกอบกู้ชื่อเสียงของเหลียนอีขึ้นมา วิธีง่ายๆหรือ หนังตาของเจิ้งชิงฮั่นกระตุกกวาดตามองไปรอบๆอย่างระมัดระวังลดเสียงต่ำลงความหมายของท่านคือ นางยกมือขึ้นทำท่าจะฟาดลงมา กูเหวินสวนให้ตายในดาบเดียวหรือ ขอเพียงกูเหวินสวนตายอ๋องหกก็ไม่อยากหยุดก็ต้องหยุดวิธีนี้ไม่เพียงง่ายดายซ้ำยังมีประสิทธิภาพมากด้วยน้ำชาในมือของหลงจินกระชอกออกมาครึ่งหนึ่งยกมุมปากนอกจากการฆ่าคนปิดปากเจ้าทำวิธีอื่นไม่เป็นแล้วหรือเจิงชิงฮั่นเคว้งคว้างไปเอ่ยอย่างถ่อมตนตะเกียงไม่สว่างต้องให้คนจุดเรื่องไม่กระจ่างก็ต้องให้คนอธิบายท่านโหอย่าได้อ้อมค้อมกล่าวออกมาตามตรงเถอะหลงจินค่อยๆอธิบายท่านอ๋องหกภายนอกเสแสร้งลับหลังใช้ลูกไม้เล่นเล่สารพัดพวกเราก็แค่เลียนแบบทำตามกวนน้ำให้ขุ่นขึ้นเจิงชิงฮั่นทนต่อไปไม่ไหว น้ำเสียงร้อนใจท่านช่วยพูดให้มันตรงจุดได้หรือไม่หลงจินยิ้มน้อยๆอย่างไม่รู้สึกรู้สาตอนนี้เจ้ามีค่าอยู่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแสงเทียนไหววูบรอยยิ้มของหลงจินกลางแสงไฟ บางจนมองแทบจะไม่ออก ภาพตรงหน้าส่ายไปมาจนเจิ้งชิงฮั่นตาลาย ใจกระตุกวาบขึ้น ท่านโหยินดียื่นมือเข้าช่วยข้าซาบซึ้งตื้นตันใจยิ่ง แต่พวกเราไม่ใช่ญาติมิตรอันใด ช่วยเหลือมากก็ยิ่งเกี่ยวพันซับซ้อนขึ้น เจิ้งชิงฮั่นสะกดความลนลานถอยหลัง ตามความเห็นของข้า ท่านโหบอกความคิดของท่านออกมาก็พอแล้ว ข้าจะได้ไม่ต้องติดหนี้บุญคุณใคร ถึงเวลานั้นจะใช้คืนให้หมด หลงจินลดเสียงต่ำลง เจ้าคิดอยากใช้คืนให้หมดจริงหรือ เจิงชิงฮั่นตอบอย่างประหม่าแน่นอนว่าต้องใช้คืนให้หมด หลงจินน้ำเสียงสบายๆข้าไม่มีทางให้เจ้าใช้คืนหมดแน่ เจิงชิงฮั่นตะลึงงัน ถังเจ้าที่ยืนนิ่งไม่ขยับมาเนิ่นนาน ถลึงตาจ้องมองหลงจินอย่างรังเกียจ หลงจินดื่มชา วางถ้วยลงและเดินไปหยุดที่ประตู หันกลับมากล่าวกับถังเจ้า ไปใช้แรงงานอย่างหนักที่ต่างแดนมาหลายปี นิสัยก็ยังไม่ขัดเกลา น่าชื่นชมไม่เบา ใช้แรงงานอย่างหนักหลายปี ก็เป็นเพราะเจ้านั่นแหละ เดิมทีก็เป็นคู่แค้นที่เขม่นหน้ากันอยู่แล้ว ยิ่งหลงจินใช้น้ำเสียงเหน็บแนม หัวคิ้วของถังเจ้าก็ยิ่งย่นเข้าหากันมากขึ้น เรื่องของเหลียนอียังติดค้างหลงจินอยู่ จะปล่อยให้คนทั้งสองวิวาทกันไม่ได้ เจิงชิงฮั่นขยิบตาส่งสัญญาณให้ถังเจ้าไม่หยุด ถังเจ้าเป็นคนรู้ขอบเขตดี เพราะคำนึงถึงการใหญ่ คุณหนู ร้านค้ายังมีเรื่องต้องจัดการ ข้าขอตัวก่อน กล่าวจบก็เดินผ่านหลงจินออกไป หลงจินยืนอยู่หน้าประตู ยกยิ้มมุมปากก่อนจะเอ่ยกับเจิ้งชิงฮั่น เจ้าใช้สายตามากไป ระวังคืนนี้จะปวดตาขึ้นมานะ เจิ้งชิงฮั่นเบือนหน้าไม่สนใจเขา หลงจินถูกหมางเมิน จึงออกไปร้านชาหยงจิง เพื่อดื่มชากับลูกหลานเสเพลทั้งหลาย เมื่อก้าวเข้าร้านชาหยงจิงก็ถูกคนดึงเข้าไปที่มุมหนึ่ง ครั้งก่อนที่พนันกัน นับว่าท่านแพ้แล้ว รีบส่งสาวงามของหออีหงให้ข้า คืนนี้ข้าจะต้องได้นางให้จงได้ หลงจินถีบเขาไปทีหนึ่ง ในจวนของเจ้ามีอีเหนียง10 กว่าคน วนเวียนไปคนละคืน ก็ต้องใช้เวลา10 กว่าคืน จะหยุดหาความสำราญบ้างไม่ได้หรือ ดีร้าย เจ้าก็เป็นบุตรชายของผู้ว่าการเมืองหลวง ควรใส่ใจการเรียนบ้าง บุตรชายผู้ว่าการเมืองหลวงอย่างเจ้าเซียน กล่าวอย่างไม่แยแส ทรงจือเพ่ยอ่านหนังสือ หนังหามามาก ยังถูกเนรเทศไปชายแดน กู่เหวินสวนก็อ่านตำรับตำรามามากมายเหมือนกัน จะแต่งแม่นางสกุลเหลียนยังต้องให้จวนท่านอ๋อง ออกหน้า ไม่รู้จะผูกดองหรือผูกแขน ให้มันได้อย่างนี้สิ หลงเจียนร้อง ฮึ อย่าได้กล่าวอีกเลย กูเหวินสวนมีฝีมือไม่เบาทำคุณหนูสามสกุลเหลียนชื่อเสียงฉาวโฉ่นอกจากเขาแล้วก็ไม่มีใครอื่นกล้าแต่งกับนางด้วยจริงๆคนของจวนอ๋องหกเก็บงำความคิดได้เก่งถ้าไม่ใช่เพราะท่านอ๋องหกดื่มสุรากับพ่อข้าจนเมาไม้หลุดปากโพร่งออกมาใครจะไปคิดว่าเขาจะลงมือสกปรกเช่นนี้เจ้าเสียนเอ่ยด้วยท่าทางอย่างอัศจรรย์ใจเพราะรู้ว่าตอนนี้ท่านกับจวนไพ่กัวกงมีไมตรีต่อกัน จึงคาบข่าวมาบอกท่านท่านจะต้องคิดให้ดีๆว่าจะขอบคุณข้าอย่างไรถ้าไม่มีใครต้องการคุณหนูสามสกุลเหลียนก็ให้นางแต่งกับข้าก็ได้ข้ารับรองว่าจะไม่รังแกนางแน่นอนมีคนต่อแถวรอยาวเหยียดหลงจินเตะเขาอย่างหยอกหยอกเอียงคอไหนเลยจะถึงคราวของเจ้าเจ้าเซียนคลุกคลีกับหลงจินมานานจึงถามอย่างหน้าไม่อายใครกันยังมีใครรอต่อแถวขอนางบิดาจะฟันมันให้ตายในเมื่อเจ้าคนึงหาสาวงามของหออีหง ก็ต้องก่อกวนผู้อื่นให้น้อยหน่อยหลงจินปลายตามองแวบหนึ่งสาวงามที่หออีหงคนนั้นเจ้าจะเอาหรือไม่เอาเจ้าเซียนถูกหลงจินจ้องจนขมับเต้นตุบๆไม่หยุดไม่กล้าลามปามอีกเอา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 สิ อย่างนี้จึงจะดีหลงจินตบหลังของเจ้าเซียนหนักๆจนหนังตาอีกฝ่ายกระตุกเมื่อกลับถึงจวนตอนดึกทั่วร่างของหลงจินก็เต็มไปด้วยกลิ่นสุราวินถิงปลัดเปลี่ยนเสื้อผ้ายกน้ำแกงส่างเมามาให้เขาวุ่นวายอยู่ครึ่งคืน เสียงเคลื่อนไหวอึกทึกยิ่งนักเจิงชิงฮันจำต้องคลานลงจากเตียงจำต้องไปดูหลงจินและต้องพูดอะไรสักหน่อยสุราทำลายสุขภาพอยากจะดื่มก็ดื่มให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ หลงจินลืมตาสลึมสลือขึ้น เจ้าให้ข้าดื่มสุราให้น้อยลงเป็นเพราะห่วงใยข้าหรือ เจิงชิงฮันกล่าววาจายาวเหยียดท่านโหมีประสบการณ์ในหอคณิกาอย่างโชคโชนนับวันวาจาก็ยิ่งเลอะเลือนขึ้นข้ากับท่านก็เป็นแค่คู่สามีภรรยาหลอกๆเท่านั้นไม่อาจเอ่ยวาจาใส่ใจหรือไม่ใส่ใจได้ ตามความเห็นของข้าควรใช้คำว่าห่วงใยมากกว่าในสายตาของคนภายนอกพวกเราเป็นสามีภรรยากันรุ่งก็รุ่งพร้อมกันดับก็ดับพร้อมกันข้าห่วงใยท่านโหก็เหมือนห่วงใยตนเองดังนั้นพูดยังไม่ทันจบก็ถูกหลงจินรวบตัวกดไว้กับฉากบังตาทำกลางบรรยากาศเงียบงันคางของหลงจินกดเข้ากับศีรษะของนางคลึงไปมาเบาๆลมหายใจระหว่างเส้นผมแผ่วเบา กลิ่นอายของหลงจินคล้ายมีคล้ายไม่มีเขากอดนางพิงฉากบังตาเจิงชิงฮั่นรู้สึกว่าพฤติกรรมของหลงจินไม่เหมาะสมมากท่านเป็นท่านโหของหนานฮวาพวกเราอาศัยอยู่ด้วยกันยิ่งนานท่านก็ยิ่งปฏิบัติต่อข้าอย่างสนิทสนมแต่ข้ากลับรู้สึกว่าท่านลึกล้ำจนไม่อาจเข้าใจได้ ข้าเองก็มีเรื่องปิดบังท่านมากมาย เรื่องเหล่านี้ไม่อาจบอกท่านได้ และไม่กล้าบอกท่านด้วย เพราะถ้าพูดออกไป วันหน้าจะพลอยทำให้ท่านเดือดร้อนไปด้วย นางนิ่งไปเพียงครู่ ข้าคิดว่าพวกเราเป็นเช่นตอนนี้จึงจะดีที่สุด มีระยะห่างระหว่างกัน ไม่ไกลชิดไม่เหินห่างเกินไป หลงจินไม่เอ่ยอันใด เจิงชิงฮั่นไตร่ตรองครู่หนึ่ง ก่อนหน้านี้พวกเราอยากฆ่าใคร ก็กล้าฆ่า อยากทำร้ายใคร ก็ทำร้าย มีชีวิตอยู่อย่างสำราญยิ่ง อย่าต้องผูกมัดติดกัน ถ้าข้าหรือท่านทำให้อีกฝ่ายเดือดร้อนจนถึงแก่ชีวิต เช่นนั้นจะมีอะไรดีหรือ ยิ่งพูดก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ท่านช่วยข้าไว้หลายหน ในใจข้าซาบซึ้งนัก จึงได้กล่าวอย่างจริงใจเช่นนี้ ตอนนี้ท่านดื่มสุราไปมาก สมองไม่แจ่มใสนัก รอให้พรุ่งนี้ส่างเมาแล้ว ค่อยขบคิดคำพูดของข้าให้ดีๆ แล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ข้ากล่าวไปทั้งหมดนั้น เป็นเพราะหวังดีต่อท่าน จบบทที่ 202 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ